อ่านพระไตรปิฎกพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่หนึ่ง อาทิกรรมหรือภิกขุวิภังค์เล่มหนึ่ง เวรัญชพราหมณ์ตอนพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่เวรัญชพราหมณ์ กันที่สามคัมภีร์อาทิกรรมภิกขุหรือวิภิกขุวิภังค์ ตอนว่าด้วยพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เวรัญชพราหมณ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสยถาปิพรามณะกุกุติยา อันดานิอัทวาทัสวาทวาทัสวา ตานัสสะกุกุติยาสัมมาอธิสยิตานิสัมมาปริเสทิตานิสัมมาปริภาวิตานิ โยนุโคเตสังกุกุชะ กุกุตัสสาปะกานังปฐมตรังปทนะขสิขายะวามุขตุนดะเกนะวาอันดะโกสันติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนา มหาวิถารนัยไตรภาคการที่สาม ว่าด้วยเวรัญชพราหมณ์ตอนว่าด้วยพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดเวรัญชพราหมณ์ตามพระบาลีอรรถกถาธรรมถาธิบายสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอด ห้าพัน พรรษา ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลี ที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้โปรดประทานพระธรรมเทศนาแก่เวรัญชพราหมณ์ว่าดูก่อนพราหมณ์ ไข่แปดฟองหรือสิบฟองหรือสิบสองฟอง ที่แม่ไก่กกดีแล้วทำให้อบอุ่นดีแล้วอบรมดีแล้ว อบรมไว้ดีแล้วลูกไก่ตัวใดทำลายเปลือกไข่ออกมาด้วยปลายนิ้วเท้าหรือด้วยจะงอยปาก ก่อนกว่าลูกไก่เหล่านั้นลูกไก่ตัวนั้นควรเรียกว่าตัวพี่หรือตัวน้อง เวรัญชพราหมณ์กราบทูลว่าควรเรียกว่าตัวพี่พระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าข้อนี้ฉันใดเราก็ทำลายเปลือกไข่คืออวิชชา ในเมื่อสัตว์โลกถูกอวิชชาอันเป็นเหมือนเปลือกไข่หุ้มห่อไว้ แต่โดยลำพังผู้เดียวแล้วได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันเยี่ยมในโลก เราจึงจัดว่าเป็นผู้ใหญ่ของโลกเป็นผู้ประเสริฐสุดของโลกฉันนั้น ดูก่อนพราหมณ์เราจะได้ปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อนมีสติปรากฏไม่เผลอเรอ มีกายสงบระงับไม่กระวนกระวาย มีใจตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียวแล้วเรานั้นก็ปราศจากกามารมณ์ และอกุศลธรรมทั้งหลายแล้วได้สำเร็จรูปฌาน อันมีวิตกวิจารมีปิติสุขเกิดจากวิเวก และได้สำเร็จทุติยฌานอันทำให้ใจผ่องใส ทำให้ใจมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจาร เพราะระงับวิตกวิจารเสียแล้วมีแต่ปิติสุขเกิดจากสมาธิแล้วได้สำเร็จตติยฌานคือเรามีอุเบกขา สติสัมปชัญญะละปีติเสียได้ได้เสวยสุขทางกาย ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเรียกว่าเป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่สบาย แล้วเราได้สำเร็จจตุตถฌานอันบริสุทธิ์ด้วยอุเบกขาและสติ อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขและทุกข์เสียแล้วเพราะสิ้นโสมนัสโทมนัสในปางก่อนเสียแล้ว เรานั้นเมื่อจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีเนินคือกิเลสปราศจากเครื่องเศร้าหมองอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้ว เราก็น้อมจิตไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วเราก็ระลึกได้ถึงที่เคยอยู่ในปางก่อนเป็นอันมาก คือระลึกได้ชาติหนึ่งสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติสิบชาติสิบยี่สิบชาติสามสิบชาติสี่สิบชาติห้าสิบชาติหนึ่งร้อยชาติพันชาติแสนชาติหลายสังวัตกัปหลายวิวัตกัปหลายสังวัตกัปวิวัตกัป ว่าในชาติโน้นเราได้ชื่อได้มีชื่อโคตรมีผิวพรรณวรรณะอาหารสุขทุกอย่างนั้น มีกำหนดอายุเท่านั้น จุติจากชาติโน้นแล้วได้ไปเกิดในชาติโน้นจุติจากชาติโน้นแล้วได้ไปเกิดในชาตินี้ดังนี้ ว่าเราระลึกก่อนเราระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการและอุเทศอย่างนี้ ดูก่อนพราหมณ์วิชาแรกนี้เราได้ในปฐมยามแห่งราตรี เราได้กำจัดอวิชชาแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วเราได้กำจัดมืดแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว เพราะเราเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสให้พินาศมีการตั้งใจไว้ดี ดูก่อนพราหมณ์การทำลายออกจากอวิชชาครั้งแรกนี้ย่อมเป็นเหมือนการทำลายออกจากเปลือกไข่แห่งลูกไก่ฉะนั้น เรานั้นเมื่อจิตบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากอุปกิเลสแล้วอ่อนโยนแล้ว ควรแก่การกระทำแล้วตั้งอยู่มั่นแล้วตั้งอยู่มั่นคงแล้วเราก็น้อมจิตไปเพื่อให้รู้จักการเคลื่อนจากของการเคลื่อนการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย เราก็ได้เห็นสัตว์โลกทั้งหลายที่เคลื่อนที่เกิดที่เลวที่ดีที่มีผิวพรรณดีที่มีผิวพรรณไม่ดีที่ไปดีไปไม่ดี ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ยิ่งกว่าจักษุมนุษย์ทั้งหลาย เราได้ทราบชัดซึ่งสัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นไปตามกรรมว่า พวกที่ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นผู้ถือมั่นการกระทำแห่งมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งตายแล้วไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกเราได้ทราบชัดว่า พวกสัตว์โลกที่ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเอาว่าผิดละ สุจริตนะครับเนี่ยผิดถนัดเลยนะเนี่ย เขาพิมพ์ผิดนะ พวกสัตว์โลกที่ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ ถือมั่นการกระทำแห่งสัมมาทิฏฐิซึ่งตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนพราหมณ์วิชาที่สองนี้เราได้ในมัชฌิมยาม แห่งราตรี เราได้กำจัดอวิชชาแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วเราได้กำจัดมืดแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วเพราะเราไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสให้พินาศมีการตั้งใจไว้ดี ดูก่อนพราหมณ์การทำลายออกจากอวิชชาอย่างที่สองนี้ มีเหมือนการทำลายออกจากเปลือกไข่แห่งลูกไก่ฉะนั้น เรานั้นเมื่อจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนินแล้วปราศจากอุปกิเลสแล้วอ่อนโยนแล้วควรแก่การกระทำแล้วตั้งอยู่ดีแล้ว ถึงซึ่งความไม่หวั่นไหวแล้วเราก็น้อมจิตไปเพื่อให้รู้จักความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย แล้วเราก็ได้รู้ยิ่งตามความเป็นจริงว่าอันนี้เป็นทุกข์อันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นความดับทุกข์อันนี้เป็นทางไปถึงความดับทุกข์ เราได้รู้ยิ่งตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้เป็นอาสวะอันนี้เป็นเหตุให้เกิดอาสวะ อันนี้เป็นความดับอาสวะอันนี้เป็นทางให้ให้ถึงซึ่งความดับอาสวะ เมื่อเรารู้เห็นอยู่อย่างนี้จิตของเราก็หลุดพ้นจากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ว่าสิ้นความเกิดแล้วสมเด็จสำเร็จพรหมจรรย์แล้วได้ทำสิ่งที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีสิ่งอื่นที่จะทำเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ดูก่อนพราหมณ์วิชาที่สามนี้ เราได้ในปัจฉิมยามแห่งราตรี เราได้กำจัดอวิชชาแล้ว วิชาได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วเราได้กำจัดมืดแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว เพราะเราเป็นคนไม่ประมาทเป็นผู้มีความเพียรเผากิเลสให้พินาศ มีการตั้งใจไว้ดีดูก่อนพราหมณ์ การทำลายออกจากอวิชชาอย่างที่สามนี้ก็เป็นเหมือนการทำลายออกจากเปลือกไข่แห่งลูกไก่ฉันนั้น เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วเวรัญชพราหมณ์ก็กราบทูลขึ้นว่าพระโคดมเป็นผู้ใหญ่จริง พระโคดมเป็นผู้ประเสริฐจริง การแสดงธรรมของพระโคดมเป็นการดีแท้พระโคดมทรงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าโดยอเนกปริยาย เพื่อให้มีประโยชน์แก่ข้าพเจ้าเหมือนกับบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางให้แก่คนหลงทาง ส่องไฟในที่มืดเพื่อให้มีตาดีได้เห็นสิ่งต่างๆฉะนั้น ข้าพเจ้า ขอนับถือพระโคดมเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอพระโคดมจงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นอุบาสกผู้นับถือพระรัตนตรัยจนตลอดชีวิต นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งขอพระโคดมเจ้ากับทั้งพระภิกษุสงฆ์ ได้โปรดทรงจำพรรษาอยู่ที่เมืองเวรัญชานี้เถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงรับคำอาราธนานั้นด้วยพระอาการนิ่งอยู่ ลำดับนั้นเวรัญชพราหมณ์รู้ว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนาแล้วก็ลุกขึ้นจากที่นั่งถวายบังคมแล้วกระทำประทักษิณ แล้วทูลลากลับไปสิ้นเนื้อความในพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ต่อไปนี้เป็นคำที่ เลือกตัดมาจากอรรถกถาเฉพาะที่เห็นว่า ยังเข้าใจได้ยาก เป็นคำคำไป กล่าวคือคำว่าอภิชฌาหนึ่ง พนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหนึ่ง ข้อประมาด้วยลูกไก่หนึ่ง ความเพียรอันย่อหย่อนหนึ่งกับฌานสี่และวิชชาสาม โดยเฉพาะใจความเท่านั้น เพื่อให้ท่านทั้งหลายที่สดับฟังเข้าใจตามคำเหล่านี้ตามสมควรแก่สติปัญญาของตนของตนกล่าวคือ คำว่าอวิชชานั้นได้แก่ความไม่รู้อวิชชานั้นเปรียบเหมือนเปลือกไข่ในที่ หุ้ม เปรียบเหมือนเปลือกไข่ที่หุ้มห่อสัตว์โลกทั้งหลายไว้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทำลายเปลือกไข่คืออวิชชานั้น เสียแต่โดยลำพังพระองค์เดียวไม่มีผู้ใดเป็นเพื่อนสองในโลก คำว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นได้แก่ความรู้ดีเองอย่างเยี่ยม อีกอย่างหนึ่งคำว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นแยกออกเป็นสี่คำคือ อนุตตรคำหนึ่งสัมมาสัมคำหนึ่งโพธิคำหนึ่งญาณคำหนึ่ง อนุตตรนั้นแปลว่าเยี่ยม คือดีกว่าสิ่งทั้งปวง คำว่าสัมมาสัมนั้นแปลว่าดีเอง คำว่าโพธินั้น แปลว่าธรรมชาติเป็นเครื่องรู้คำว่าญาณะนั้นแปลว่าการรู้ อีกอย่างหนึ่งว่าโพธินั้นได้แก่ธรรมชาติเป็นเครื่องรู้อันประเสริฐอันดี แต่คำว่าโพธินี้ ที่หมายต้นไม้ก็มี หมายมรรคก็มี หมายพระสัพพัญญุตญาณก็มี หมายนิพพานก็มี หมายต้นไม้นั้นเช่นในคำต่างๆเป็นต้นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้ทีแรกที่โคน แห่งต้นโพดังนี้ ที่หมายมรรคนั้นเช่นในคำว่า ความรู้จักโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดย่อมมีในมรรคสี่ ที่หมายพระสัพพัญญุตญาณนั้นเช่นคำว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีปัญญาอันประเสริฐกว้างขวางได้ตรัสรู้โพธิดังนี้ ที่หมายนิพพานนั้นได้แก่คำว่าได้ถึงแล้วซึ่งโพธิอันไม่ตาย อันไม่มีสิ่งใดตกแต่งดังนี้ แต่ในพระสูตรนี้คำว่าโพธินั้น หมายอรหัตมรรคญาณ อาจารย์ดังกล่าวอาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่า หมายพระสัพพัญญุตญาณก็มีพระอรหัตมรรคของพระสาวกทั้งหลายเป็นโพธิอันเยี่ยมหรือไม่แก้ว่าไม่เป็น ถามว่าเพราะเหตุไร เพราะไม่ให้สำเร็จคุณทั้งปวงคืออรหัตมรรคย่อมให้อรหัตผลแก่บางคนก็มี ให้วิชาสาม แก่บางคนก็มีให้ปัญญาหกแก่บางคนก็มีให้ปฏิสัมภิทาสี่แก่บางคนก็มี ให้สาวกบารมีญาณแก่บางคนก็มีให้ปัจเจกโพธิญาณแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายก็มี ส่วนอรหัตมรรคของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมให้สำเร็จคุณสมบัติทั้งปวง เหมือนกับการอภิเษกย่อมให้การเป็นใหญ่ทั้งปวงแก่พระราชาฉะนั้น เพราะฉะนั้นโพธิของผู้อื่นจึงจัดว่าไม่เยี่ยมเหมือนโพธิของพระพุทธเจ้า ข้อที่อุปมาด้วยลูกไก่นั้นมีคำอธิบายว่าแม่ไก่ย่อมมีการทำสามอย่างมีการกกเป็นต้น ในไข่ของตนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ ผู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ก็ทำการทำสามอย่างในพระหฤทัยของพระองค์ คือมีการเจริญวิปัสสนาสามอย่างอะไรแก่อนิจจังทุกขังอนัตตา การที่ไข่ไม่เสียไปก็เพราะการทำอันดีสามอย่างของแม่ไก่ฉันใด การที่วิปัสสนาญาณไม่เสียไปก็เพราะอนุปัสสนาสามอย่างคือการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์ เจ้าอยู่ฉันนั้น การที่ฟองไข่จะยืดยางเหนียวอันสดไว้ก็เพราะเป็นการทำสามอย่าง แห่งแม่ไก่ฉันใด การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์เจ้า อยู่จะยึด อยู่จะยึดนะตัวก่อนเขาเป็นยึดนะครับไม่ใช่ยึดจะยึดถืออย่างเหนียวคือความยินดีในการไปตามภพทั้งสาม ก็ด้วยอนุปัสสนา สองอนุปัสสนาสามอย่างฉะนั้น การที่เปลือกไข่จะบางขึ้นได้ก็เพราะการทำสามอย่าง ของแม่ไก่ฉันใดการที่เปลือกไข่คืออวิชชาจะเบาบางลงได้ ก็เพราะอนุปัสสนาสามอย่างฉันนั้น การที่เล็บเท้าและจะงอยปากของลูกไก่จะแข็งขึ้นได้ก็เพราะการทำสามอย่างของแม่ไก่ฉันใด การที่วิปัสสนาญาณจะแก่กล้าขึ้นได้ก็เพราะอนุปัสสนาสามอย่างฉันนั้น การที่ลูกไก่จะแก่ขึ้นไปได้ก็เพราะการทำสามอย่างของแม่ไก่ ฉันใด การที่วิปัสสนาญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ยังเป็นโพธิสัตว์เจ้าอยู่จะแก่กล้าได้ขึ้นได้ก็เพราะอนุปัสสนาสามอย่างฉันนั้น การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำให้วิปัสสนาญาณแก่กล้าขึ้นเต็มที่จนถึงทำลายออกจากเปลือกไข่คืออวิชชาด้วยอรหัตมรรคแล้วปรบมือปีกคืออภิญญาสมบูรณ์ด้วยพุทธคุณทั้งไปทั้งปวง ด้วยความสวัสดีขึ้น เราบอกมันขึ้นนะสมบูรณ์ด้วยพระพุทธคุณทั้งแปดด้วยความสวัสดีนั้น ก็ด้วยอนุปัสสนาสามอย่างนั้นเปรียบเหมือนลูกไก่ที่ทำลายเปลือกไข่ได้ด้วยปลายเล็บเท้าหรือด้วยจะงอยปาก แล้วปลบปีกได้ ออกไปได้โดยสวัสดีฉะนั้นลูกไก่ตัวที่ทำลายเปลือกไข่ออกได้ก่อนตัวอื่นควรเรียกว่าตัวพี่ฉันใดพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทำลายออกจากเปลือกไข่คืออวิชชาได้ก่อนสัตว์โลกเหล่าอื่น ก็ควรเรียกว่าผู้ใหญ่ในโลกผู้ประเสริฐในโลกฉันนั้น คำว่าความเพียรอันแก่กล้านั้นได้แก่ความเพียรประกอบด้วยองค์สี่ที่เป็นเหตุให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ใช่ว่าแต่ความเพียรอันแก่กล้าอย่างเดียวเท่านั้น ที่มีอยู่แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งยังเป็นพระโพธิสัตว์เจ้าอยู่ สติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาของพระองค์ก็มีพร้อมหาได้บกพร่องแม้แต่ประการใดไม่ ข้อที่กล่าวถึงฌานสี่นั้นมีคำอธิบายในอรรถกถาไว้พิสดารแต่ได้ยกมาเพียงใดเพียงโดยเฉพาะ เพียงโดยย่อเฉพาะข้อใหญ่ใจความเท่านั้น คือคำว่าปราศจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายมีคำอธิบายว่ากามนั้นได้แก่ฉันทะหนึ่งราคะหนึ่งฉันทะราคะสังกัปปะหนึ่ง ฉันทะราคะหนึ่งสังกัปปะหนึ่งราคะหนึ่งสังกับสังกัปปะราคะหนึ่ง อกุศลธรรมนั้นได้แก่นิวรณ์ห้า อีกอย่างหนึ่งว่ากามนั้นได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันเป็นที่รักใคร่พอใจ ต้องปราศจากกิเลสกามวัตถุกามและอกุศลธรรมคือนิวรณ์ห้าจึงจะได้สำเร็จปฐมฌาน และฌานชั้นต่อต่อขึ้นไป ปฐมฌานนั้นมีองค์ห้าคือวิตกความนึกหนึ่งวิจารความตรองหนึ่งปิติความอิ่มใจหนึ่งสุขความสบายใจหนึ่งเอกคตาความมีอารมณ์อันเดียวหนึ่ง ทุติยฌานนั้นมีองค์สามคือปีติหนึ่งสุขหนึ่งเอกคตาหนึ่งตติยฌานนั้นมีองค์สองคือสุขหนึ่งเอกคตาหนึ่งจตุตฌานนั้นมีองค์สองคืออุเบกขาหนึ่งเอกคตาหนึ่งดังนี้ ข้อที่ว่าด้วยวิชาสามนั้น มีคำอธิบายว่าปุเพนิวาสญาณอันเป็นวิชาข้อที่หนึ่งนั้น หมายถึงความรู้ซึ่งขันธ์ในปางก่อนด้วยการระลึก อันได้กับการระลึกชาติหนหลังได้ตั้งแต่ชาติหนึ่งเป็นต้นไป จนตลอดหลายกัป อันว่ากำหนดมิได้อันหากำหนดไม่ได้ คำว่ากัปนั้นแยกออกเป็นสองคือสังวัตกัป อันได้แก่เวลาที่โลกฉิบหายหนึ่ง วิวัตกัป อันได้แก่เวลาที่โลกเจริญหนึ่ง ใน โลกฉิบหายนั้นฉิบหายด้วยไฟก็มีฉิบหายด้วยน้ำก็มีฉิบหายด้วยลมก็มี เขตที่โลกฉิบหายนั้นมีอยู่ มีอยู่สามคืออาภัสราหนึ่งสุภกินหาหนึ่ง เวห เวหพลาหนึ่ง เมื่อโลกฉิบหายด้วยไฟฉิบหายขึ้นไปจนถึงภายใต้พรหมโลกชั้นอาภัสรา เมื่อโลกฉิบหายด้วยน้ำฉิบหายขึ้นไปจนถึงภายใต้พรหมโลกชั้นสุภกินหา เมื่อโลกฉิบหายด้วยลมฉิบหายขึ้นไปจนถึงภายใต้พรหมโลกชั้นเวหัปผลา ทุกคราวที่โลกฉิบหายนั้นเป็นอันฉิบหายเขตของพระพุทธเจ้า เพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือเขตของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่สามอันได้แก่ ชาตะเขตหนึ่งอาณาเขตหนึ่งวิสัยเขตหนึ่ง ชาติเขตนั้นได้แก่หมื่นจักรวาล อาณาเขตนั้นได้แก่แสนโกฏจักรวาล มีอานุภาพแห่งรัตนปริตเมตตปริตขันธปริตทัชคปริต อาตานาติยปริตโมระปริตแผ่ไปถึงวิสัยเขตนั้นหาปริมาณมิได้ คือพระพุทธเจ้าทรงพระประสงค์ตลอดที่เท่าใด ก็ทรงระลึกได้ตลอดที่เท่านั้น เมื่ออาณาเขตเสียไป ชาชาชาติเขตก็เป็นอันเสียไป เมื่อเสียไปก็เสียไปด้วยกัน เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ด้วยกัน มีคำถามว่าระลึกชาติได้ ระลึกได้ถึงชาติหลังเพียงแต่พระพุทธเจ้าจำพวกเดียวเท่านั้นหรือ แก้ว่าไม่ใช่แต่พระพุทธเจ้า จำพวกเดียวเท่านั้นพระปัจเจกโพธ พระสาวก พวกเดรัจฉีก็ระลึกได้เหมือนกันเป็นแต่ระลึกได้ไม่มากเท่าพระพุทธเจ้าเท่านั้น คือพวกเดรัจฉีได้ที่ได้ฌานสมาบัตินั้นระลึกได้เพียงสี่สิบกัปเท่านั้น พระอสีติมหาเถรมหาสาวกระลึกได้ถึงแสนกัป พระครสาวกทั้งสองระลึกได้ถึงหนึ่งอสงไขยแสนกัป พระปัจเจกโพธิระลึกได้ถึงอสงไขยแสนกับแสนกัป พระพุทธเจ้าทั้งหลายระลึกได้โดยหาที่สุดมิได้ พวกเดรัจฉีระลึกได้ตามลำดับชาติเท่านั้น ระลึกข้ามชาติไม่ได้ พวกพระสาวกและพระปัจเจกโพธิระลึกได้ทั้งตามลำดับชาติ ทั้งข้ามชาติ ส่วนพระพุทธเจ้าทั้งหลายระลึกได้ทั้งตามลำดับชาติด้วยทั้งจุติปฏิสนธิด้วย ทั้งเวลาต้องการจะรู้เท่าใดก็ระลึกได้เท่านั้น คำว่าจุตูปปาตญาณและอาสวัคยญาณนั้น ก็ได้แก่การรู้จักจุติปฏิสนธิของสัตว์โลกทั้งหลาย และการรู้จักอริยสัจสี่ที่ทำให้สิ้นอาสวะกิเลสเท่านั้น ข้อที่กล่าวอีกถึงการทำลายอวิชชาในบุพเพนิวาสาในบุพเพนิวาสญาณ จุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณนั้น ได้แก่การทำลายเสียซึ่งความไม่รู้ ซึ่งบุพเพนิวาสชาติก่อนบุพภพก่อนหนึ่งทำลายเสียซึ่งความไม่รู้จุติปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลายหนึ่งทำลายเสียซึ่งความไม่รู้ซึ่งอริยสัจธรรมสัหนึ่งดังนี้สิ้นเนื้อความในอรรถกถาที่ควรยกมาเทศนาเพียงเท่านี้ ตอนธรรมัฏฐาธิบาย ส่วนเนื้อความในธรรมัฏฐาธิบายก็มีแต่เพียงคำสรุปเทศนาเท่านี้คือในพระธรรมเทศนาที่แสดงมาแล้วนั้นเมื่อว่าโดยสรุปหรือโดยย่นย่อเฉพาะข้อใหญ่ใจความเท่านั้นก็มีอยู่ว่า ข้อแรกสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า พระองค์เป็นผู้ใหญ่กว่าใครทั้งหมดในโลก เป็นผู้ประเสริฐกว่าใครทั้งหมดในโลก เพราะพระองค์ทำลายออกจากเปลือกไข่คืออวิชชาก่อนกว่าใครทั้งหมดในโลกเพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ทรงไม่ทรงกราบไหว้ใครไม่ทรงลุกรับใครไม่ทรงหลีกที่นั่งให้แก่ใคร ข้อที่สองพระองค์ได้ทรงแสดงให้เวรัญชพราหมณ์กระทราบว่าพระองค์มีความเพียรเข้มแข็ง มีสติมั่นคงมีกายสงบมีใจตั้งมั่น จนได้สำเร็จฌานสี่และวิชาสามนั้น จึงเป็นอันจึงเป็นอันว่าพระองค์ได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เวรัญชพราหมณ์ได้ฟังแล้วก็เห็นจริงด้วย จึงเกิดความเลื่อมใสถึงกับถวายตัวเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา สิ้นวาระเทศนาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้